สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้คุณเกต
ครับผม
อยากจะติดเทรนด์กับเขาไหม
อยากสิพี่
คนเราต้องมีเทรนด์
ใช่แล้ว
โดยเฉพาะเทรนด์รถออกใหม่
ครับ
เราก็ต้องเกาะติด
อืม
เพราะว่าคุณผู้ชมขอมา
อ่า
แต่จะเป็นรถรุ่นไหนที่จะติดเทรนด์นั้น คุณเกต
ครับผม
เราไปชม Hilight รายการกันก่อนได้นะบัดนี้ค่ะ รถรุ่นใหม่ Yamaha Fazzio กันนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราต้านกระแสไม่อยู่
ใช่
เราใช้คำนี้ดีกว่าคุณผู้ชม คือเราต้านกระแสของ
เดี๋ยวอย่างที่กล่าวไว้สักครู่นะครับว่าเริ่มต้นก่อน รถจักรยานยนต์ Fazzio รุ่นนี้ เราแยกเป็น 2 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ อย่างง่ายๆก็คือ
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่